สำหรับใครที่เกิดวันเสาร์นะครับอาตมาอยากจะแนะนำนะว่าเป็นคนที่ จิตใจน่ะสุขุมเยือกเย็นก็คือเยือกเย็นยังไงเป็นคนที่แบบ เยือกเย็นคือว่า แบบนุ่มลึกอะไรอย่างนี้ แบบเยือกเย็นก็คือว่าสามารถที่จะเชื่อเฉือนได้หรือสงบก็ได้อะไรอย่างนี้ลักษณะคนเกิดวันเสาร์จะเป็นคนที่ขยันขันแข็งมีมานะ มีความเพียรเพียรตั้งใจอะไรแล้วก็จะทำให้สำเร็จคือแรงปรารถนามันจะเยอะ แล้วก็สามารถที่จะเป็นที่พึ่งของคนอื่นได้และเป็นที่พึ่งของคนอื่นได้ ในที่พึ่งนั้นถ้าเบื่อที่พึ่งขึ้นมาเมื่อไหร่ก็จะเข้าหาความสงบคล้ายๆว่าตัวเองเนี่ยอยากจะปลีกวิเวกอยากจะอยู่คนเดียวอยากจะอยู่ลำพังเพื่อการบรรลุอะไรสักอย่างเขาก็จะเป็นคนที่ มุ่งมั่นที่จะทำให้สิ่งนั้นสำเร็จ บังเกิดผลให้ได้อะไรอย่างนี้ลักษณะคนเกิดวันเสาร์เป็นคนที่ตั้งใจจริงๆมีความเพียรจริงๆและเป็นคนที่ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค มีเกณฑ์ชอบคณิตศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยเป็นดวงพาณิชย์เป็นดวงที่ชอบธุรกิจส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยก็เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้สำหรับดวงคนเกิดวันเสาร์